ลูกเขยมังกรบทที่ 815 อ่างยา มองแวบหนึ่งเฉินเฟิงยังจำฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ แต่ไม่นานก็นึกถึงเด็กน้อยที่สกปรกมอมแมมคนนั้นขึ้น เธอค่อนข้างเขินอายไม่กล้าที่จะไปดูเฉินเฟิง หลบอยู่ด้านหลังของโต๊ะซึ่งกล้าเพียงแค่แอบมอง เฉินเฟิงก็ยิ้มให้กับเธอ แข็งทื่ออยู่ประมาณ1 นาทีสาวน้อยถึงกล้าที่จะลองเดินออกมา เห็นว่าเฉินเฟิงเหมือนจะไม่มีอันตรายอะไรแล้ว มือเล็กๆสองข้างของเธอก็วางไปบนขอบอ่าง จ้องมองร่างกายของเฉินเฟิงที่กำลังแช่อยู่ในอ่างยา หนูไม่กลัวฉันแล้วเหรอ เฉินเฟิงกระซิบถามขึ้น แต่สาวน้อยก็คงยังไม่พูดไม่จาได้แต่มองดูอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกับว่ามองดูอะไรไม่ออกก็ไม่มองแล้ว คุณมาดูเขาเหรอ เวลานี้เสียงของชิงจือดังมาจากด้านข้างประตู สาวน้อยเหมือนกับกระต่ายน้อยที่ตกใจ แอบหลบไปอยู่ด้านหลังอ่างยาของเฉินเฟิง ไม่กล้าที่จะมองชิงจือ คุณยังคงไม่กล้าที่จะพบเจอฉันตกลงเป็นเพราะอะไรกันแน่ เธอเหมือนกำลังถามเด็กน้อยคนนี้ แต่เฉินเฟิงไม่เข้าใจว่าเธอหมายความว่าอย่างไร ช่างมันเถอะฉันก็จะไม่บีบบังคับคุณอีกแต่คุณห้ามที่จะหนีจากฉันไปไหนอีก เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อเธอพูดจบก็นำตะกร้ายาสมุนไพรมาวางลงที่มุมห้อง และเริ่มคัดสรรสมุนไพรที่เพิ่งเด็ดกลับมา มองไปที่ด้านหลังของชิงจือก็เหมือนกับว่าเป็นลูกสาวของชาวป่าชาวเขา โดยภูเขาและน้ำจากธรรมชาติได้หล่อเลี้ยงให้เธอเติบโต ทำให้มีกลิ่นอายที่พิเศษของภูเขาและน้ำจากธรรมชาติ แต่เฉินเฟิงกลับไม่สามารถที่จะคิดในลักษณะเช่นนี้ได้ ความเก่งกาจในวิชาต่อสู้ของชิงจือนั้นคงจะไม่ใช่หญิงสาวที่เก็บตัวอยู่ในป่าในเขาสามารถจะมีได้อย่างแน่นอน และเฉินเฟิงยังจำได้ว่าตอนที่เห็นเธอนั้น เธออยู่ในชุดกระโปรงงานราตรีที่งดงาม สถานะของเธออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นธิดาของตระกูลที่ลึกลับตระกูลหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เฉินเฟิงคาดเดาเกี่ยวกับชิงจือ แต่ในส่วนของสาวน้อยที่แอบหลบอยู่ด้านหลังของเขานั้น จนถึงตอนนี้เฉินเฟิงก็ยังคงไม่ทราบว่าทำไมชิงจือถึงได้พูดคุยกับเธอแบบนั้น หรือว่าสาวน้อยจะไม่ได้มีอายุตามลักษณะภายนอกของเธอที่ปรากฏ เป็นเพราะป่วยเป็นโรคอะไรจึงทำให้ความจำเสื่อม เหมือนกับว่าจะจำทุกอย่างไม่ได้ เฉินเฟิงลุกออกมาจากอ่างยาในตอนกลางคืนของวันที่3หลังจากที่แช่ยา โดยชิงจือยืนอยู่ด้านข้างของเขา เฉินเฟิงมีอาการเขินอายบ้างเล็กน้อย เพราะตอนที่เขานั่งแช่อยู่ในอ่างยา ร่างกายเปลือยเปล่าเมื่อยืนขึ้นมาก็ถูกชิงจือมองเห็น ดังนั้นเขาจึงมีท่าทีที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ คุณยังจะมัวชักช้าอะไรอยู่ละเสื้อผ้าบนร่างกายของคุณก็คือฉันที่เป็นคนถอดให้ ยังมีอะไรที่ฉันยังมองไม่เห็นอีก ตอนนี้ยืนขึ้นมาให้ฉันดูหน่อยว่าร่างกายของคุณได้ซึมซับพวกยาเหล่านั้นเข้าไปแล้วหรือยัง เฉินเฟิงทำเสียงจู้ๆแล้วยืนขึ้นด้วยความจำยอมไม่ว่าอย่างไรก็เป็นแบบนี้แล้ว เคยเห็นแล้วก็เห็นไปเถอะ แม้ว่าชิงจือจะพูดออกมาแบบนั้นแต่หลังจากที่เฉินเฟิงลุกขึ้นยืนแล้ว เธอก็ยังคงเขินอายจนหน้าแดง ของเหลวที่อยู่ในอ่างยาตอนนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนมากเท่าไหร่แล้ว สิ่งของภายในนั้นไม่ใช่ซึมซับเข้าสู่ร่างกายเฉินเฟิงก็คงจะตกตะกอนลงไปอยู่ที่ก้นอ่าง ชิงจือใช้กระบวยตักขึ้นมาวางไว้ที่เบื้องหน้าจมูกเพื่อดมกลิ่นและพูดขึ้นว่า ถ้าหากว่าต่อไปคุณต้องการจะใช้มันอีก สามารถที่จะลดจำนวนยาลงบ้างเล็กน้อย แน่นอนว่าฉันก็แค่พูดบอกไปอย่างนี้ดีที่สุดคือคุณไม่ควรที่จะไปทดลองใช้ เพราะมันจะมีแต่โทษสำหรับคุณ เฉินเฟิงซาบซึ้งใจมากกับผู้หญิงที่เพิ่งพบเจอกันในครั้งแรก แต่ใจก็ยังคงมีคำถามอยู่โดยตลอด เขาคิดไปคิดมาจึงได้ถามขึ้น ทำไมคุณถึงต้องช่วยฉันด้วยล่ะ ชิงจือตกใจขึ้นเล็กน้อยหยุดสิ่งที่กำลังกระทำอยู่แล้วมองไปที่เฉินเฟิง คุณให้อาหารและน้ำกับเธอนี่ก็เพียงพอที่ฉันจะช่วยเหลือคุณแล้ว เฉินเฟิงคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ ทางชิงจือก็พูดขึ้นอีกว่า ตอนนี้คุณหายเป็นปกติแล้วคุณก็คงไม่ต้องอยู่ที่นี่ต่อไปอีกแล้ว คืนนี้คุณก็กลับไปเถอะ เธอพูดอย่างตรงไปตรงมาถึงขนาดไม่ได้คิดที่จะเตรียมให้เฉินเฟิงพักอยู่ที่นี่ต่ออีกสักคืนหนึ่งเลย เฉินเฟิงมองไปนอกหน้าต่างซึ่งท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดมิดลงแล้วอีกทั้งที่นี่ก็อยู่ท่ามกลางภูเขา เธอปล่อยให้เขากลับออกไปตอนนี้ เหมือนกับว่าจะใจร้ายกันเกินไปหน่อย พรุ่งนี้ฉันค่อยไปได้ไหม เฉินเฟิงถามขึ้น แต่ชิงจือก็โยนเสื้อผ้าหนึ่งชุดให้กับเฉินเฟิง ส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่ได้ เฉินเฟิงต้องการที่จะหาร่องรอยการล้อเล่นบนใบหน้าของชิงจือ แต่น่าเสียดายที่เธอจริงจังมาก เฉินเฟิงก็ยังคงไม่เชื่ออยู่บ้าง เขาคิดว่าอีกสักครู่ชิงจือก็คงจะยิ้มแล้วพูดกับเขาว่า เธอก็แค่ล้อเล่น จนกระทั่งตอนที่เฉินเฟิงยืนอยู่บนถนนกลางป่า แล้วด้านหลังคือบ้านหลังเล็กของชิงจือ เขาจึงทราบได้ว่าผู้หญิงคนนี้ใจร้ายอย่างมาก ซึ่งลักษณะภายนอกที่งดงามของเธอนั้นมันไม่สอดคล้องกับจิตใจที่โหดร้ายของเธอเอาเสียเลย แต่ก็ต้องจำยอมเพราะเขาก็สู้ชิงจือไม่ได้นอกจากจะกลับออกไปแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดอีก ความมืดปกคลุมไปทั่วป่าเขาแห่งนี้ แม้แต่ตนเองอยู่ที่ไหนก็ไม่อาจทราบได้ เฉินเฟิงก็ยังคงต้องลองเดินไปตามเส้นทางลงเขา เส้นทางบนภูเขาเดินลำบากมากแสงจันทร์ช่วยได้เพียงให้เฉินเฟิงมองเห็นเส้นทางภาพรวม ส่วนที่เขาสามารถทำได้นั้นก็คือค่อยๆสำรวจเส้นทางต่อไป มีบางเส้นทางที่ค่อนข้างลาดชันได้ปูแผ่นก้อนหินเอาไว้ น่าจะเป็นชิงจือที่เป็นคนทำช่วยทำให้เฉินเฟิงมีเส้นทางการเดินที่สะดวกขึ้นเล็กน้อย แต่ยังไงก็ยังคงรู้สึกว่าการเดินลงจากภูเขาเป็นอุปสรรคที่ยากมากเรื่องหนึ่ง เขาจับไปที่กระเป๋าด้านในมีเพียงแค่กุญแจรถที่ชิงจือได้ให้ไว้ตอนก่อนที่จะออกมา เธอบอกกับเฉินเฟิงไว้ว่ารถของเขาจอดอยู่ในที่จอดรถบริเวณตีนเขา ช่างมันเถอะรอจนถึงตีนเขาก็สบายแล้ว แม้แต่คิดที่จะบ่นว่าก็ไม่มีในขณะที่เฉินเฟิงกำลังเตรียมที่จะเดินทางต่อไปนั้น ได้เห็นแสงไฟฉายส่องมาจากระยะไกล เฉินเฟิงสงสัยจึงได้มองไปดูว่าเวลานี้ยังมีคนขึ้นมาบนภูเขาอีกเหรอ เขายืนอยู่ตรงนั้นชั่วครู่พวกคนที่กำลังขึ้นมาบนภูเขาก็ได้เดินเข้ามาใกล้ ฝั่งนั้นมีกันอยู่4คนเป็นผู้ชายทั้งหมดแต่ละคนสะพายกระเป๋าท่องเที่ยว ดูเหมือนนะว่าจะมาท่องเที่ยวแต่ต่อให้มาท่องเที่ยวก็คงจะไม่มาปีนเขาในตอนกลางคืนแบบนี้ เฉินเฟิงสงสัยและมองสำรวจไปยังพวกเขา4คนนั้น คนพวกนั้นมองเห็นเฉินเฟิงก็ตกใจขึ้นแต่สังเกตได้ว่าเฉินเฟิงเป็นคนจริงแท้แน่นอนจึงเบาใจลงได้บ้าง เพื่อนนี่คุณกำลังทำอะไร ชายวัยกลางคนที่หน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราคนหนึ่งในนั้นถามขึ้น ข้าถูกคนด้านบนเขาขับไล่ลงมา เฉินเฟิงตอบไปด้วยความสัตย์จริง แล้วพวกนายมาทำอะไรกัน ทำไมดึกดื่นขนาดนี้ยังจะมาปีนเขาอยู่ที่นี่อีก ชายอีกคนหนึ่งที่สวมแว่นตาได้ตอบคำถามขึ้น พวกเราขึ้นมาเพื่อรอดูพระอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ เพราะไม่อยากที่จะอยู่รอบนเขาอีกหนึ่งวัน ดังนั้นจึงเลือกเวลานี้ปีนเขาขึ้นมา แม้ว่าเฉินเฟิงจะไม่ทราบว่าเหตุผลนี้เป็นจริงหรือเท็จ แต่ได้ฟังแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่เหมาะสม อย่างนั้นพวกนายก็ปีนเขาต่อได้เลย ใช่แล้วหากตอนนี้จะลงไปด้านล่างจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ที่นี่ห่างจากที่จอดรถที่ตีนเขาไกลมากไหม ได้ยินเฉินเฟิงถามขึ้นแบบนี้ชายที่มีหนวดเคราคนนั้นมองไปที่เฉินเฟิงด้วยความสงสัยและได้ตอบกลับว่า พวกเราได้เริ่มต้นปีนเขาขึ้นมาจากที่นั่นตอนเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว เฉินเฟิงมองไปยังป่าเขาที่มืดมิดอันไกลโพ้น เขารู้สึกหมดหวัง นี่ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าชิงจือ ผู้หญิงใจร้ายคนนั้นทำไมถึงปล่อยให้ข้าต้องตกระกำลำบากอยู่กลางป่าเขาในตอนกลางคืนแบบนี้ด้วย แต่ชิงจือคงไม่มีทางที่จะได้ยินเฉินเฟิงบ่นว่าเธอแน่นอน ขณะที่กำลังทุกข์ใจชายผู้ที่มีหนวดเคราก็ได้พูดขึ้นว่า เพื่อนข้าเห็นว่านายไม่ควรที่จะลงเขาไปในตอนนี้ หรือว่าจะรอดูพระอาทิตย์กับพวกเรา แล้วพรุ่งนี้ค่อยลงเขาไปพร้อมกันว่าอย่างไรล่ะ เฉินเฟิงคิดเล็กน้อยรู้สึกว่ามันก็ได้ทั้งนั้นจึงได้พยักหน้าตอบตกลง ทั้งห้าคนเริ่มปีนเขากันอีกครั้ง และเฉินเฟิงก็ได้สอบถามชื่อของแต่ละคน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 816 ดูอาทิตย์ขึ้น